ในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามมีการเปลี่ยนแปลงและการจัดระเบียบภายในประเทศมากมาย ทั้งนี้รวมไปถึงเรื่องการจัดระเบียบ การแต่งกาย ให้เป็นไปในรูปแบบรัฐนิยม
มาทำอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยดู
โดยมีการออกรัฐนิยมฉบับที่ 10 ลงวันที่
มันจะติด
15 มกราคม 2484 ว่าด้วยเรื่องเครื่องแต่งกายของประชาชนชาวไทย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องแต่งกายธรรมดา สำหรับผู้ชายที่ประกอบไปด้วยหมวก เสื้อชั้นนอกคอเปิดหรือคอปิด ถ้าใช้เสื้อชั้นนอกคอเปิดให้ใช้เสื้อในคอปกและควรมีผ้าผูกคอเงื่อนกะลาสีหรือเงื่อนหูกระต่าย กางเกงขายาวแบบสากล รองเท้าหุ้มส้นหรือหุ้มข้อและถึงเท้า หรือสำหรับผู้หญิงประกอบไปด้วยหมวก เสื้อชั้นนอกคลุมไหล่ ผ้าถุง รองเท้าหุ้มส้นหรือรัดส้น สมัยจอมพลป.รณรงค์ให้นุ่งผ้าถุงชี้ทั่วโลกกำลังนิยม มีการชี้แจงเหตุผลอีกว่าการนุ่งผ้าถุงประหยัดค่าใช้จ่ายมากกว่านุ่งกระโจงเบน